เราชนะเป๋าตังช่องเราชนะไม่ขึ้นทำแบบนี้ในคลิปนี้ครับสำหรับคนที่เป๋าตังนะครับช่องเราชนะไม่ขึ้นครับ จะต้องทำแบบนี้ขึ้นแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ผมจะบอกเรื่องนี้อย่างละเอียดเจาะลึกทุกประเด็นนะฮะพูดในทุกแง่มุมอย่างแน่นอนครับ สำหรับเราชนะครับสำหรับคนที่ตรวจสอบสิทธิ์แล้วว่าได้สิทธิ์นะครับคุณก็กำลังมาดูคลิปนี้อยู่ แล้วคุณก็กำลังมีปัญหา ในเราชนะเนี่ยช่องไม่ขึ้นนะฮะช่องเราชนะไม่ขึ้นแบบไหนช่องเราชนะเป็นแบบไหนครับนี่นะครับแอปเป๋าตังเข้า G Wallet มาแล้วก็จะเป็นช่องเราชนะแบบนี้ ที่คุณกังวลกันคือช่องนี้ไม่ขึ้นใช่ไหมครับช่องเราชนะแบบนี้ สีแดงๆแบบนี้ไม่ขึ้นนะฮะคุณกำลังกังวลเรื่องนี้อยู่ใช่ไหมครับ นี่แหละครับ วิธีแก้ง่ายๆครับวิธีที่จะทำให้แท็บนี้ขึ้นนะฮะ ต้องบอกตามตรงเลยนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ย ทางแอปพลิเคชันเป๋าตังถ้าสำหรับคุณที่ยังไม่ขึ้นนะ แสดงว่ายังไม่มีการอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดนะฮะเวอร์ชันล่าสุดคือเวอร์ชันที่จะมีแอปเราชนะนะครับแต่เวอร์ชันที่คุณใช้อยู่ในตอนนี้เนี่ยยังเป็นเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันของคนละครึ่งและเราเที่ยวด้วยกันอยู่นะครับ ยังไม่เป็นเวอร์ชันของเราชนะแต่ทำไมคุณก็สงสัยแล้วทำไมมีภาพนี้โผล่มา ภาพนี้โผล่มาก็คือเป็นภาพที่ทางกระทรวงการคลังทำมานะครับผมดังนั้นเนี่ยแสดงว่าเป็นภาพที่ในอีกไม่นานนี้ ภาพนี้จะเกิดขึ้น สิ่งนี้จะเกิดขึ้นแถบเราชนะจะโผล่ขึ้นมาแล้วจะโผล่ขึ้นมาได้อย่างไร และโผล่มาตอนไหนนะฮะโผล่มาได้อย่างไรก็โผล่มาในแอปเป๋าตังอยู่ตรงช่องเนี่ยสูงขึ้นมาตรงอยู่คนละครึ่งอยู่ล่างแล้วเราชนะอยู่ด้านบนอย่างนี้แหละครับ แต่ทีนี้เนี่ย แล้วจะมาโผล่ขึ้นตอนไหนนะครับทีนี้เนี่ยผมจะให้ มุมมองคุณแล้วกันนะลองคิดไปตามผมนะครับ จะให้วันไหนใช่ไหมครับคนที่ได้สิทธิ์เนี่ยเรามาดูกันครับว่า ลำดับแรกก็ต้องดูก่อนว่าคนที่ใช้สิทธิ์เนี่ย เราจะได้เงินครั้งแรกวันที่เท่าไหร่นะคนที่ใช้สิทธิ์ได้เงินในแอปเป๋าตังในเราชนะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกันหรือว่าเป็นกลุ่มที่ลงทะเบียนในเราชนะ .com เลย3กลุ่มนี้ เรามาดูกันว่าได้เงินวันที่เท่าไหร่วันแรกเราได้เงินกันวันที่นี่ครับ18 กุมภาพันธ์64ครับได้เงิน 2,000 บาทครับนี่คือกลุ่มเป๋าตังนะครับกลุ่มคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกันต่อไปกลุ่มเราชนะ .com นะครับที่ลงทะเบียน กลุ่มนี้เนี่ยก็ได้วันที่18 กุมภาพันธ์64เหมือนกัน18 กุมภาพันธ์64ครับได้รับวงเงิน 2,000 ครั้งแรกนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถามว่าเราได้รับเงินวันที่18 กุมภาพันธ์64ครับ ถ้าให้ ผมประมาณการนะครับว่าจะมีแท็บเราชนะขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับ ก็นะฮะมีเอาแบบว่าเร็วสุดเลยนะฮะแบบว่าช้าเอาแบบช้าสุดเลยดีกว่าเอาช้าสุดเลยช้าสุดเลยเนี่ยก็ต้องอย่างน้อยก็ต้องวันที่18กุมภาพันธ์64ตอนเช้าก่อน6โมงเช้าครับ อาจจะมีตอนตี 5 ตี 5:59 อะไรเงี้ยครับแต่ยังไงมันก่อนตรงนั้นอยู่แล้วแต่ผมมีความ ผมจากประมาณการของผมนะครับอันนี้เขาบอกว่าเห็นไหมครับเขาบอกว่าใช้ตั้งแต่6โมงเห็นไหมครับ6โมงเนี่ยแสดงว่า18กุมภาพันธ์64เนี่ย6ก่อน6โมงแท็บเนี้ยจะโผล่ขึ้นมาอัพ แอปเป๋าตังจะต้องแจ้งให้คุณอัปเดตขึ้นมาแต่ถ้าเกิดแต่ผมคิดว่ามันคงไม่สายขนาดนั้นไม่18กุมภาพันธ์64อย่างนั้นอาจจะเป็นก่อนครับก่อนเป็นวันไหน ก็จะเป็น17กุมภาพันธ์64อาจจะมีการให้อัปเดตแอปเป๋าตังหรือนะอันนี้ตามที่ผมได้ประสบการณ์จากการติดตามข่าวของโครงการคนละครึ่งแล้วได้ลองใช้ลองดูนะครับผู้ที่ร่วมโครงการคนละครึ่งแล้วเราเข้ามาถามผมเนี่ย นะฮะว่าเขามีปัญหาแล้ว เป็นอย่างไรนะครับจากการอัปเดตแอปคนละครึ่งที่จะมีคนละครึ่ง เอาไปย้อนไปในคนละครึ่งเฟส1ในรอบแรกเลยนะครับที่เปิดมา คนละครึ่งเนี่ยก็กว่าจะมีแท็บอัปเดตขึ้นมานะครับผมก็ประมาณก่อนสักประมาณ 2-3 วันนะครับ อย่างนี้18กุมภาพันธ์64ใช่ไหมครับ นะอร่อยเลยนะครับผม ก็มีอาหารมาเสิร์ฟนะครับผม <laughs> อันนี้ก็เป็นแถวบ้านนะฮะ มีอาหารมาให้เสิร์ฟกันนะฮะผมโอเคมาต่อกันครับ ก็ประมาณวันที่17กุมภาพันธ์64 16กุมภาพันธ์64หรือ15กุมภาพันธ์64ผมรู้เลยว่าจะประมาณจะมีให้อัปเดตแต่ถ้าเร็วสุดนะเร็วสุด ผมรู้เลยประมาณนะครับ ก่อนอาทิตย์หนึ่งนะฮะเร็วสุดก่อนอาทิตย์หนึ่งอย่างเช่นอันนี้มัน18กุมภาพันธ์64ใช่ไหมครับที่จะไปเริ่มใช้สิทธิ์คุณก็ย้อนไป7วันก็คือประมาณวันที่10กุมภาพันธ์64หรือ11กุมภาพันธ์64จะมีการเปิดให้อัปเดต แอป เป๋าตังนะครับพออัปเดตแอปเป๋าตังสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแท็บเราชนะเนี่ยจะโผล่ขึ้นมาเองครับดังนั้นคุณไม่ต้องตกใจถ้าตอนนี้แท็บเราชนะของคุณ ยังไม่มียังไม่โผล่มา วิธีแก้ก็คือง่ายๆครับคุณรออัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังของคุณให้เป็นล่าสุดซึ่งต้องรอทางถ้าคุณเป็น Android นะครับคุณก็รอทาง Play Store นะครับทางผู้พัฒนาแอปแบบเป๋าตังนะครับทาง Play Store มีขึ้นว่าแจ้งให้มาให้อัปเดตคุณก็กดอัปเดตส่วน App Store ที่เป็น Apple ถ้ามีแจ้งขึ้นมาให้อัปเดตคุณก็ต้องกด อัปเดตนะครับก็ต้องรอติดตามนะครับผม นะฮะแล้วถ้าเกิดมีให้อัปเดตจริงๆเนี่ย เดี๋ยวมีอย่างไรมาแบบไหนนะครับถ้าเป็นไปได้ถ้าทันการนะครับผมทำทันการผมก็จะทำคลิปอัปเดตให้แต่ถ้าเกิด มันมากระทันหันนะครับคุณก็สามารถเข้าไปดูได้เข้าไปดูในที่เราโหลดแอปของคุณนะอัปเดตได้เลยนะครับ แต่ผมพยายามจะแจ้งเตือนคุณให้เร็วที่สุดนะครับถ้ามีแอปอัปเดตเพราะว่าคุณจะได้ใช้สิทธิ์ใช้เงินก่อนใครนะครับ ดังนั้นเนี่ย ดังนี้แท็บเราชนะเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดของคุณไม่ขึ้นไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรไม่ใช่เรื่องน่าตกใจนะเพราะเป็นเรื่องปกติตอนนี้ทาง ทางคนที่พัฒนาโครงการเราชนะนะครับผมทางกระทรวงการคลังทาง กรุงไทยนะครับผมคนที่พัฒนาแอปเป๋าตังเขาก็กำลังพัฒนาแอปอยู่นะครับแต่แท็บนี้เนี่ยเขาสร้างเป็นภาพที่จะมาแน่ๆครับก็คือจะเป็นภาพนี้จะมีโครงการเราชนะแต่ตอนนี้ยังไม่มีใครที่ยังไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไร ทุกคนไม่ขึ้นอยู่แล้วครับไม่มีใครขึ้นหรอก ต้องแอปเป๋าตังอัปเดตเป็นเวอร์ชันที่มีแอปเราชนะครับก็จองใกล้ๆตอนใช้สิทธิ์ที่ผมบอกตามตอนนั้นเลยนะครับที่ผ่านมาก่อนประมาณอาทิตย์หนึ่งวันที่10ถึง11กุมภาหรืออาจจะเป็น17 16 15กุมภาหรือ18กุมภาเช้าๆเลยก็ได้นะครับก่อน6โมงนะครับ เพราะว่าเราใช้สิทธิ์กันวันที่18กุมภา64ครับก็คือได้ 2,000 บาทนะครับดังนั้นเนี่ยเงินจะต้องมาก่อนอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยเราชนะเนี่ยแถบตรงนี้จะต้องมาก่อนอยู่แล้วครับถ้าเกิดมาปุ๊บให้คุณไปกดรีบอัปเดตเลยและคุณจะได้ใช้สิทธิ์ก่อนใครๆ ที่ได้สิทธิ์โครงการเราชนะครับโอเค และนี่ก็คือวิธีการที่ทำง่ายๆครับคุณไม่ต้องทำอะไรเลยครับหน้าที่คือคุณก็คือ หน้าที่คุณก็คืออัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังให้เป็นล่าสุดอยู่เสมอนะครับอัปเดตให้เป็นล่าสุดอยู่ตลอดเวลานะครับคอยดูว่ามีอัปเดตเมื่อไหร่คุณก็ไปกดอัปเดตนะครับ แล้วก็อัปเดตเสร็จเนี่ยเวลาคุณกดเช็คคุณก็อัปเดตเปิดแอปเป๋าตังนะครับใส่ PIN 6หลักปุ๊บแล้วก็เข้า G Wallet พอเข้า G Wallet เสร็จปุ๊บมันก็จะมาหน้านี้และหน้านี้ ถ้าคุณอัปเดต พออัปเดตไปเรื่อยๆครับคุณจะเจออัปเดตครั้งหนึ่งที่เป็นเราชนะ ถ้าครั้งไหนที่เป็นเราชนะก็คือนั่นแหละครับเป็นการอัปเดตที่จะทำให้มีแท็บเราชนะโผล่ขึ้นมาครับ ก็ง่ายๆเพียงเท่านี้เองครับอย่าลืมนะฮะตามดูอัปเดตอยู่ตลอดเวลาครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ ก็แจ้งเรื่องสำคัญนะครับผมไม่ต้องตกใจอะไรนะครับถ้าแท็บเราชนะยังไม่ขึ้นมาช่องเราชนะของคุณยังไม่ขึ้นมาเป็นเรื่องปกติมากถ้าอัปเดตแล้วของคุณก็จะขึ้นมา อย่างแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ วันที่อย่าลืมนะฮะ ก่อนประมาณอาทิตย์หนึ่งก็10ถึง11 10กุมภา64 11กุมภา64แล้วก็ก่อน 3-4 วัน15 16 17นะครับผม18อาจจะมีให้อัปเดตนะครับคุณก็รอกดอัปเดตในช่วงเวลานั้นนะครับถ้า18มีอัปเดตก็ประมาณช่วงก่อน6โมงครับเพราะว่าเริ่มใช้สิทธิ์6โมงเช้าใช่ไหมครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับอยากรู้ข้อมูลตรงไหนบอกผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ครับหรือว่าจะแอดไลน์กดที่ชื่อคลิปนี้ แล้วก็เลื่อนลงมาจะมีให้แอดไลน์สามารถแอดไลน์ผมส่งคำถามส่งปัญหาสิ่งที่คุณอยากให้ผมช่วยมาให้ได้นะครับผมตอบให้เร็วที่สุดนะเพราะว่ามีคนถามผมเนี่ยหลักพันนะครับหลายพันคนนะครับก็ พยายามจะตอบให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมผมขอบคุณคุณที่สนใจขอบคุณทุกคนที่ถามคำถามเข้ามานะครับผมพยายามจะตอบให้อย่างเร็วที่สุดนะครับถ้าตอบไม่ทันผมก็จะทำคลิปตอบให้แบบนี้ นั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณคุณทุกคนอย่างสุดซึ้งเลยครับสำหรับวันนี้ผมต้องไปแล้วครับ ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปผมรักคุณสวัสดีครับ